สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาฝนเทงลงมาอย่างใหญ่เลย โอ้ย มื้อนี้เป็นเช้าของมื้อวันที่ วันอาทิตย์ที่สิบแปด มิถุนายน ฝนเริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างคักเลยพี่น้อง เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนดูบาดนี้เบ้ย ตกคักตกแน่เลยมื้อนี้ ตกมาตั้งเมื่อคืนนี่แหละแต่เป็นลิ่นๆมา แต่ว่ามาเมื่อเช้านี่ ตกลงมาอย่างหนักอย่างจังเลย เบิ่งท้องฟ้านี่โอ้ยพุ่นมืดครึ้มมืดตึ๊บออกมาแล้วพุ่น มาเบิ่งน้องน้ำหอมเฮาบัดนี้ โอ้นน้องน้ำหอม ฝนตกมาย่อมหนีจากบ่อนเจ้าของเนี่ยนี่ เอาเข้ามานอนในเฮียนก็ยังบ่ ไปนอนอยู่ จนได้เอากั้งห่มมากั้งไว้ให้ เป็นจั่งใดพี่น้อง เขาท่าว่าน้องน้ำหอม โอ้ยน้องข้าวหอมโอ้ยเว้าผิดแต่ว่าแต่น้องน้ำหอมนี่เลย น้องข้าวหอม น้องโน่พุ่นพุ่น นอนสว่างถืกฝนอายฝนก็บ่ได้สนใจ หมาพันธุ์ไซบีเรียนผสมโกลเด้น เมืองโน่พุ่น ฝนตกมาย่อม นี่เลยบ่ยอมลุกบ่ยอมออก ตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังเข้าไปนอนหม้องเก่าคือเก่าอยู่นอนบ่อนหม้องเก่านี่ละ บ่ยอมหนีเลยพี่น้องโอ้ยหมาจังไดก็เป็นจังซั่น โอ้ยบอกแต่แฮงตกมาแห้งฝนบัดนี้ โอ้ยอันตรายเลยพี่น้องเอ้ย มาแบบเบิ่งฝนเบิ่งฝน ฝนตกดีครับพี่น้อง อันนี้ก็ข้างน้ำ ต้มปลาสิป่นปลา โอ้ยท่านได้ฟดอยู่ ท่านได้ฟดอยู่พี่น้องท่านได้ฟดอยู่ว่าสิป่นปลาทูมื้อนี้ เปลี่ยนอาหารใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยสิป่นปลาทูก่อนมื้อนี้ เบิ่งฟ้าว่าเบิ่งฝนตอนยามมื้อเช้า โอ้ยมันตกได้ตกดีตกคลองตกงาม มันเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้ว คาดว่า เมื่อวานนี่ก็ว่าไถนาหดโอ้ย ไถบ่ได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมืดมืดมืดเอ๊ะ เอาพี่น้องเบิ่งก่อน แตกลูกปืนแตก ก็ได้ไปเปลี่ยนมาใหม่แล้วล่ะ อืม มาเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยแล้ว เป็นสองเลย ก็ว่ากับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วสิลงไปไถนาโอ้อีกอยู่มือนึง เอาไว้ซะก่อน เนาะพี่น้องเอาไว้ซะก่อน โอ้ยตกดีครับพี่น้องเอ้ยฝนมื้อนี้ อ้าวเบิ่งน้อง น้ำหอมข้าวหอมเฮาดูโอ้ยเอา บ่ได้สนฝนตกแฮงนอนดี โน่น ฝนตกดีครับพี่น้องครับฝนตกดีสำหรับมื้อนี้อ๋อน้องข้าวหอมเฮาแหมน้องน้ำหอมเฮาแหม ยังวันตอมมื้อนี้มันหนาวบ่นี่นกนิกนกนิกฝันบ่ฝันบ่เพิ่นโอ้ฝันนอนฝันก็ทอกันบานเอา นอนฝันนอนฝัน หมานี่ก็ฝันเป็นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหมาฝันบ่เป็นเด้อ พี่น้องเคยเห็นหมาฝันจักเทื่อบ่ ได้ยินหมาฝันเห็นหมาฝันบ่ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนฝนตกมื้อนี้โอ้ยตกดีครับ มาเบิ่งน้อง ข้าวหอมเฮานำว่านอนอยู่จั่งใดยามฝนตกโอ้ยเบิ่งการนอนของเพิ่นดู บ่ได้สนใจกับฟ้ากับฝนเด้อพี่น้องนอนสว่าง ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ไว้พ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ